โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของการอัปเดตล่วงหน้าในปี 2024 นะครับว่าตัวของทางญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยทางนักผู้พัฒนาเนี่ยเขามีการวางแผนไว้ว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างเกี่ยวกับปีหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าทั้งเว็บบอร์ดญี่ปุ่นนะครับและก็เว็บบอร์ดเกาหลีเนี่ยมีการวางแผนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือเขามีการประกาศเหมือนกันหมดเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหมายเหตุสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับในปี 2023 เดือนธันวาคมนะครับและก็เป็นการพูดเนี่ยเกี่ยวกับการวางแผนว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างในปี 2024 การอัปเดตเนี่ยจะประมาณวันที่ 30 มกราคมของปี 2024 ก็คือเดือนหน้าเลยนะครับปลายเดือนหน้าก็คือเดือนมกราคมวันที่ 30 อะไรประมาณนี้หลักๆเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอัปเดต การต้อนรับนักเวทฤดูกาลใหม่ประมาณนั้นด้วยแสดงว่าเดือนหน้าปลายเดือนหน้าน่าจะมีการอัปเดตตัวละครฤดูกาลใหม่อาจจะเป็นตัวละครซีซั่น7ที่มี spoil มาแล้วก็คือยามิร่าง bad boy แล้วก็ตัวของลักคุณหนูอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวละครที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ก็คือเจเลออนนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการปรับโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันจะมีการปรับโครงสร้างของประตูภพพานด้วย ก็คือไอประตูตัวนี้นะครับที่ปกติเราจะต้องใช้กุญแจในการเลือกตัวละครแล้วทำ quest ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะให้แบบว่าเราสามารถเลือกแบบว่าเป็นตัวของการ์ดเอามาเลือกตัวละครในซีซั่นนั้นได้เลยอะไรประมาณนี้ก็ง่ายง่ายกว่าเดิมอ่ะพูดง่ายๆคือแบบลดอัตราการต้องมานั่งทำกุญแจต้องมานั่งทำ quest ก็คือเปลี่ยนเป็นการ์ดเลือกตัวละครให้มันจบๆไปเลยนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยเป็นการปรับโครงสร้างการปราบปรามหรือก็คือการปรับโครงสร้างของ พวก dungeon ต่างๆนานาก็คือ dungeon ซีซั่นตัวของท้าทายจำกัดเวลาพวกนี้นะครับเขาบอกว่าจะทำให้กิจกรรมเนี่ยมันท้าทายมากขึ้นมันสนุกมากขึ้นประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างดีมากๆคือระบบตรงนี้ครับระบบตรงนี้เนี่ยคือระบบที่เราจะสามารถ craft item ที่เป็นเครื่องประดับต่างหูแหวนแล้วก็สร้อยซึ่งต้องบอกก่อนว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยก็มีในวาเนซ่า แต่ว่าโอกาสได้เนี่ยมันยากมากๆนะครับไอ้พวกโอกาสเนี่ยแล้วคราวนี้เขามีการปรับเปลี่ยนก็คือเขาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนทำให้ปกติเนี่ยของพวกประดับเนี่ยมันได้ยากมากๆเลยใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือถ้าเราได้อุปกรณ์ที่แบบว่าเป็นระดับสูงอยู่แล้วเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็นคุณภาพระดับต่ำเนี่ยเพื่อ craft item เนี่ยให้มันเป็นระดับสูงยิ่งกว่าเดิมได้พูดง่ายๆคือมันมีโอกาสที่จะทำให้อุปกรณ์ระดับ SSR กลายเป็นอุปกรณ์ระดับ UR กลายเป็นอุปกรณ์ระดับ LR ได้มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าในเซิร์ฟไทยทั้งในเซิร์ฟไทยแล้วก็ญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยการที่จะ craft ประดับเนี่ยมันยากเกินครับมันแบบโอ้โหโคตรแบบอภิมหายากจริงๆนะฮะเนี่ยการ craft มันเนี่ยบางทีแบบ โอกาสแค่เนี้ย สภาพครับโอกาสแค่นี้จริงๆกลายเป็นว่าแบบโอ้โหกว่าจะได้ UR กว่าจะได้ LR อย่างเงี้ยคือตายห่าพอดีโชคดีว่ะโอกาส 5% ผมได้ UR มาเนี่ยสมมุติผมมี UR ใช่ไหมไอระบบที่เขาบอกมาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมันเหมือนจะแบบว่าเราสามารถอัปเกรดไอเทมอุปกรณ์อันเดิมอ่ะให้มีคุณภาพเนี่ยนะครับทำให้ยากต่อการได้รับอุปกรณ์คุณภาพสูงใช่ไหมเรากำลังเตรียมระบบการสังเคราะห์อุปกรณ์เสริมเพื่อแก้ปัญหานี้ ในบรรดาอุปกรณ์เครื่องประดับที่เป็นเจ้าของเนี่ยคุณสามารถ สร้างเครื่องประดับคุณภาพสูงขึ้นได้โดยการใช้ ไอตัว วัตถุดิบที่มีคุณภาพต่ำกว่าเนี่ยนะครับให้ทำให้อุปกรณ์เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ก็คือมันน่าจะเป็นระบบที่สามารถทำให้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วอะเป็นระดับ SR กลายเป็น UR จาก UR กลายเป็น LR ซึ่งมันก็ควรมีตั้งแต่นานแล้วนะเพราะว่ากว่าจะแบบต้องเข้าใจในปัจจุบันเนี่ยมัน RNG ในการทำแบบพวกเครื่องประดับเกินไปอะคือคุณต้องรวยมากๆไม่เติมเงินเพื่อเลือกกล่องระดับLR ก็ต้องเล่นผ่าน dungeon ชั้น 90 กับชั้น 100 ปะถึงจะได้เลือกเครื่องประดับ LR ประมาณนั้นนะครับแบบมันโคตรยากจริงนะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ครับปรับปรุงความสะดวกสบายก็คือแบบพวก กดปุ๊บแล้วไปให้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือมีการปรับสมดุลแบบ map แต่ละ map แหละว่าถ้าเรากดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้เลยตอนแรกเนี่ยถ้าเราจะซื้อของในร้านค้าภูมิภาคเนี่ยใช่ไหมครับเราต้องย้ายไปโซนนั้นๆก่อนน่าจะมีการปรับให้มันง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือการแข่งขัน เนี่ยถ้าเราไปดูในเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนหน้าตาที่แตกต่างกันนะอันนี้คือเป็นการ PVP หรือว่าการแข่งขันของแบบญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือเป็นของเกาหลีนะแต่ว่ามันเป็นการแข่งขันเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็คือเป็นการจัดการแข่งขันแบบครั้งยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดญี่ปุ่นน่ะมันจะแจกเป็นตัวเพชรนะครับเหมือนกันนะคิดว่าน่าจะผมไม่แน่ใจว่ามีเงินรางวัลหรือเปล่าแต่ว่าเป็นการแข่งขันนั่นแหละง่ายๆนะครับประมาณนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่ว่าไม่ท้ายสุด ข้อมูลเกี่ยวกับผู้วิเศษหรือว่าตัวละครในปี 2024 ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในปีหน้าเนี่ย ตัวละครเบิ่มๆที่โดนประกาศมาแล้วก็คือเจ เลออนหรือว่าเจเมเลโอเลโอนานะครับเนาะเป็นเจ๊ใหญ่ของเราเลยที่ขนาดยามิยังหวั่นเกรงนะครับเป็นตัวละครที่มี cinematic มาแล้วนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยนะครับประมาณนี้นะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่า spoil แล้วกันนะก็คือเนื้อเรื่องตอนต่อไปบทที่10เนี่ยมันจะเป็นตอนที่พวกแอสตามันรักษาแขนเสร็จแล้วแต่ว่าไปฝึกฝนใช่ไหมไปฝึกฝนตรงน้ำพุที่มันมีมานาเยอะๆแล้วปัญหาคือเจ๊แกอยู่ในนั้นและแกเจ๊แกโผล่มาแบบแก้ผ้าเลยใช่ไหมกลายเป็นว่างงเต็กเลยขนาดยามิยังโดนจับหัวบับเข้าให้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันที่จริงเนี่ยตัวเนี้ยก็ค่อนข้างแบบ น่าโดนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามาดูตัวละครที่มีโอกาสมาบ้างแน่นอนนะครับยามิ ลักเป็นตัวละครซีซั่น7ที่ผมเอาให้เพื่อนดูแล้วก็คือเป็นตัวนี้ อันนี้คือยามิร่างซีซั่น7แล้วก็ลักซ์ร่างซีซั่น7ซึ่งมี cinematic หรือว่าตัวอย่างตัวของแบบไอเนี้ยออกมาแล้วเป็นการ spoil แกะโค้ดนะครับ2ตัวเนี้ยนะคือตัวซีซั่น7เนี่ยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้คือวาเนซ่าร่างที่เขาได้ตัวของเส้นด้ายโชคชะตามาแล้วอันที่จริงเนี่ยนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือแอสตา patch 15ใช่ไหมก็คือมันจะมี patch 15นะครับ patch 15แอสตาตัวนี้เนี่ยมันเป็นครึ่งปีศาจได้แต่ว่ามันโดนราชินีแม่มดควบคุม มันโดนราชินีแม่มดควบคุมต้องขอย้ำว่าผม spoil นะมันโดนเจ๊คนนี้ควบคุมอยู่ใช่ไหมแต่คนที่ทำให้เอสตาเนี่ยคืนความทรงจำก็คือตัวนี้ วาเนซ่าร่างที่เขาแบบเปิดบังไคแล้วนะสามารถควบคุมเส้นด้ายแห่งโชคชะตาได้คือแบบแม่งย้อนเวลากลับได้โคตรโหดนะไปแตะทีแอสตาแบบบึบหายแล้วก็สามารถชนะราชินีแม่มดโดยการที่แมวของเขาเนี่ยวิ่งไปแตะจมูกแล้วก็แพ้เลยคือเชี่ยพลังมันโหดมากครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโซละ ก็คือน่าจะตอนที่เข้าไปในเมืองก่อนที่จะแข่งขันตัวของ หน่วยเวทมนต์ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือพวกแอสตาพวกอะไรเนี่ยไปฝึกอยู่ในบ่อน้ำเสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปในเมืองแล้วก็ตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตอนแข่งขันระหว่างหน่วยเวทมนต์แล้วก็จะไปเจอโซล่าแล้วก็ไอ้พวกแอสตาก็งงว่าเฮ้ยมึงมีแบบว่าไอ้ตัว ผ้าคลุมของหน่วยกระทิงดำได้ไงวะมันเป็นใครอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมซึ่งโซล่าก็อย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวผม spoil หน่อยแล้วกันก็คือเป็นหน่วยกระทิงดำนั่นแหละเป็นสายวางกับดักนะครับประมาณนี้ค่อนข้างเก่งอยู่นั่นแหละแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็ไม่แปลกครับก็คือเจ๊คนนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าปีหน้านะครับในช่วงแบบว่าช่วงต้นปีเลยเนี่ย5ตัวละครเนี่ยมาแน่นอนผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวของตัวละคร ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นเจ๊ใหญ่เลออนแล้วก็ตัวของหัวหน้าหน่วยฝันหัวหน้าหน่วยความฝันใช่ไหมแต่ดูทรงน่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นตัวของวาเนซ่า แล้วก็เจ๊ใหญ่เลออนใช่ไหมประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นเจ๊ใหญ่มาคนเดียวเป๊ะๆเลยถ้าแม่งผมกำลังคิดว่าเจ๊ใหญ่แบบมาคนเดียวเป็นตัว limited แน่เลยวะเพราะว่าตัว limited ตามเนื้อเรื่องปัจจุบันมีจูเลียสตัวแรกมีแอสตาครึ่งปีศาจตัวที่2ตัวเนี้ยถ้ามาเดี่ยวๆเนี่ยตัวละครเนื้อเรื่องที่มาเดี่ยวจะเป็นตัว limited ตลอดเลยมีโอกาสที่จะเป็นตัว limited แล้วก็ตัวของ วาเนซ่าล่างไอตัวเส้นด้ายแห่งโชคชะตาเนี่ยหรือว่าแมวเนี่ยแล้วก็โซล่าอาจจะมาคู่กันแล้วก็ลักซ์แล้วก็ยามิมาคู่กันดูทรงผมว่าเจ๊ใหญ่เลออนเนี่ยมึงเป็น limited แน่นอน <laughs> เป็น limited แน่นอนดูทรงแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูเนี่ยนะครับ เรากำลังเปิดเผยไอตัวของตัวละครหน้าใหม่เนาะจากไตรมาสปีแรกของปี 2024 ไตรมาสแรกก็คือ 3 เดือนแรก มันจะมีไตรมาสที่ 1 2 3 4 ใช่ไหมไตรมาสแรกก็คือเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ประมาณนี้ แสดงว่าภายใน 3 เดือนแรกน่าจะมี 5 ตัวนี้มาอะไรประมาณนั้นนะก็หลักๆเนี่ยต้องรอดูอีกแล้วกันว่าอาจจะมีตัวละครตัวไหนมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านั่นเอง อันนี้ก็เป็นการ spoil แล้วกันนะครับผมขอย้ำแล้วกันว่าผม spoil แล้วนะเผื่อใครไม่อยากฟัง spoil ก็ให้กดข้ามไปได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็หลักๆคือจะประมาณนี้เป็นการอัปเดตล่วงหน้าของปี 2024 ผมนับว่า patch ที่เขาเปิดเผยมาเนี่ยนับว่าเป็น patch 16.5 แล้วกันนะครับเป็น patch 16.5 เดี๋ยวผมจะเก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้วกัน เพราะว่า patch 16 เนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตประมาณนี้ มีการอัปเดตมาวันนี้วันที่ 28 ธันวาคมเนี่ย อันนี้คือ patch นี้เลยก็คือ patch ที่ 16 นะครับ จะมีการอัปเดตประมาณนี้แต่ว่าไอ้ที่เราอ่านดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็น patch ล่วงหน้าของปี 2024 เพราะฉะนั้นผมนับว่าเป็น patch 16.5 แล้วกัน ก็คือ patch เก็บข้อมูลไว้นะหลักๆก็คือจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยชัดเจนว่า 5 ตัวนี้มาไตรมาสแรกของปี 2024 แน่นอน และก็ตัวแรกที่จะมาน่าจะเป็นเจ๊ใหญ่เลออนของเรา ซึ่งน่าจะปรากฏในวันที่ 30 มกราคม เพราะว่าเขาบอกมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมว่า แบบเนี่ยจะมีการอัปเดตเนี่ยในวันที่ 30 มกราคม แสดงว่าตัวละครน่าจะมาตอนนั้นอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็น patch ยืดนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่า patch 16 ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการยืด patch ออกจากตัวของรีซีซั่น5กับซีซั่น4ใช่ไหมแล้วก็มีการเอาตู้ปี 2023 เนี่ยให้เราเลือกตัวละครอะไรก็ได้เนี่ยเข้ามา เพราะฉะนั้น 2 ตู้นี้มันจะเป็นการตู้ยืดเวลาออกไปประมาณนั้นนะครับ เพื่อไปรออีก 2024 เลย หลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับแล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวละครซีซั่นเนี่ยตั้งแต่ซีซั่น6ซีซั่น7เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ เป็นซีซั่นที่ได้มาจากตัวหน้าปกตอน 263 ของ Black Clover สังเกตตัวละครซีซั่น6เนี่ยจะเป็นตัวชาร์ลอต แล้วก็ตัวแมกนา ไอยามิซีซั่น7เนี่ยก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวของลักซ์ใช่ไหมแต่ว่าลักซ์เนี่ยเป็นร่างชุดคุณหนู สังเกต 3 ตัวเนี้ยเป็นตัวในหน้าตรงนี้เลย แสดงว่าในอนาคตตัวละครซีซั่นอาจจะมีโนเอลร่างชุดตรงนี้ยูโน่ไอตัวรองหัวหน้าหน่วยราชสีแอสตาหรือแม้แต่น้องนก มีโอกาสแล้วก็ไอโกสเนี่ยมึงมาตลอดเลย <laughs> นะครับหลักๆมีโอกาสนะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตครับมันเป็นตัวละครจากซีซั่นนี้เลยนะครับถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบ ข้อสังเกตนะเห็นไหมนะครับเห็นไหมข้อสังเกตไหมเห็นไหมแล้วก็ตัวละครที่ผมมา spoil เนี่ยไอเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป๊ะไหมยามิอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นร่างเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นนะครับเตรียมตัวได้ว่าน้องนกอาจจะมาในอนาคตแล้วกันก็หลักๆ คือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ